กูบ้าแล้วกูบ้าแล้วคันนี้คันนี้กูบ้าเลยสามเจ็ดเก้าพี่ capture หน้าจอเลยครับมาเอาครับพี่มีคันเดียวผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวจัดโอนประกันภัยชั้นสองบวกและประกันเครื่องเกียร์ห้าปี สองหมื่น โลและประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำรับซื้อคืนสามสิบวันแรกซ่อมฟรีทุกอาการสิบสี่วันแรกไม่พอใจเปลี่ยนรถได้ สี่ประตูไฮแลนเดอร์ยกสูงล้อ ที อี ยางซิ่งแม็กใหม่ยางใหม่ สีขาวมุก ผิวโคตรดีแล้วกล้องซูมผิวหน่อย ซูมผิวหน่อย นี่ดูข้างนี่ โหเจ้าของเดิมแม่งดูแลดูแลดีเกินอ่ะรอบคัน ฟังราคาคุณจะช็อกเลยฟังราคาคุณก็รักผมนะ ผมบอกตอนนี้ถ้าคุณฟังราคาคุณก็รักผมอะนะ อ่ะรอบคันก่อนรอบคันก่อนโอ้โห รถล็อก อยากให้ดูว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้ด้วย ดีแม็ก สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ เจ็ดบาทครับไม่มีหลอก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวจัดโอนประกันภัยชั้นสองบวกและประกันเครื่องเกียร์ห้าปี สองหมื่น โลและประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำรับซื้อคืนสามสิบวันแรกซ่อมฟรีทุกอาการสิบสี่วันแรกไม่พอใจเปลี่ยนรถได้ สามเจ็ดเก้าพี่ capture หน้าจอเลยครับมาเอาครับพี่มีคันเดียว มาเอาครับ มาเอาครับ โอ้โห โหดวะโหดวะ